ต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์นะครับ และนี่คือ เจ็ด สิ่งที่คุณควรทำถ้าอยากให้ความสัมพันธ์และความรักของคุณ healthy รักยืนยงยั่งยืน นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าผมอ่านเจอจากเว็บไซต์ Very Well Mind เขียนโดยคุณบาร์บาร่าฟิลด์ซึ่งถ้าใครที่อยากจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณยืนยง ยืนยาวแข็งแรง สิ่งที่คุณต้องทำเลยก็คือข้อ หนึ่ง spend time apart ครับ ใช่แล้วครับ หาเวลาอยู่ห่างกันบ้าง อย่าเอาตัวติดกันตลอดเวลา แบ่งเวลาให้มีช่วงเวลาที่ได้คิดถึงกัน อาจจะฟังดูแปลกๆ แต่นี่เป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่านักบำบัดด้านจิตใจ ชื่อว่าคุณอิสเทรลเพเรลเคยบอกไว้ว่า บ่อยครั้งที่ความสัมพันธ์เริ่มพังทลาย ไม่ใช่เพราะความห่างเหิน แต่เป็นเพราะใกล้ชิดกันจนเกินไป จนไม่เหลือพื้นที่ว่างให้ได้โหยหากันแม่ฟังดูดีทีเดียว เพราะฉะนั้นลองหาที่ว่าง ลองหากิจกรรมที่ไม่ต้องทำร่วมกันบ้าง เช่น มีเวลาให้กับเพื่อนของตัวเองนะครับ และบางทีมันอาจจะมีพื้นที่ที่ทำให้คุณได้มีเวลาเริ่มคิดถึงกัน คิดถึงคนรักของคุณจนทนไม่ไหว และบางทีหลาย ๆ อย่างอาจจะดีขึ้นก็ได้ โดยเฉพาะเรื่องเซ็กส์ครับ สอง go to sleep at the same time ใช่แล้วครับ ข้อนี้น่าสนใจมาก ๆ นะครับ เพราะว่าผลวิจัยบอกออกมาชัดเจนว่าคู่รักสมัยนี้มักจะถูกดึงดูดความสนใจของกันและกัน ไปด้วยโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนอยู่บ่อย ๆ มันก็เลยทำให้ความเอาใจใส่ ความใกล้ชิดสนิทสนมลดน้อยลงโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นวิธีง่าย ๆ ครับ จงวางโทรศัพท์แล้วเข้านอนพร้อมกัน โดยไม่จับโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นอีกเลยอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมง เพราะว่าถ้าใครคนหนึ่งเริ่มหลับก่อน ปัญหาอาจจะเริ่มเกิดขึ้นได้ ที่สำคัญเข้านอนพร้อมกัน มีโอกาสก่อให้เกิดกิจกรรมเข้าจังหวะได้เพิ่มสูงขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ข้อ สาม be vulnerable หรือว่าการกล้าที่จะแสดงความอ่อนแอ ความไม่มั่นใจ หรือว่าเปิดเผยจุดอ่อนของเราให้อีกฝ่ายช่วยแก้ไขครับ หรืออย่างน้อยๆให้เขาช่วยรับฟังก็ได้ สิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้คุณสนิทกันมากขึ้น ไว้ใจกันมากขึ้น เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่มีความเห็นอกเห็นใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และการที่เขารู้สึกว่าเขาสำคัญในชีวิตคุณ ได้เข้ามาเป็นส่วนรับรู้ ได้มาเป็นส่วนที่แนะนำอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความสำคัญมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญตัวคุณเองอ่อนแอบ้างก็ได้ น่ารักดีออกครับ ข้อ สี่ create new experience พยายามหาอะไรใหม่ๆทำด้วยกันครับ อย่าจำกัดชีวิตตัวเองอยู่ในรูทีนเดิมๆ ลองเลียนแบบหนังหรือนวนิยายที่เคยดูด้วยกัน แล้วออกไปลองเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ พร้อมๆ กัน เช่น ปีนเขา แคมปิ้ง ดำน้ำ ขี่ม้า ผจญภัย หรือไปยังสถานที่ที่ไม่เคยไป ทำอะไรก็ได้ ให้คุณรู้สึกตื่นเต้น อะดรีนาลีนหลั่งไปพร้อมๆ กัน ประสบการณ์การออกเดทแบบใหม่แบบนี้ จะทำให้ความสัมพันธ์และชีวิตรักของคุณดีขึ้นแน่นอน ไม่มากก็น้อยครับ ข้อ ห้า Surprise with little things การทำเซอร์ไพรส์เล็ก ๆ น้อยๆ มันหมายถึงความใส่ใจครับ มันไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องมีข้าวของราคาแพง แต่มันทำให้เห็นว่ามันผ่านกระบวนการคิด และคนคนนั้นอยู่ในใจคุณตลอดเวลา คุณอาจจะหาสิ่งที่เขาเคยอยากได้มานานจนลืมไปแล้วว่าเคยต้องการ คุณอาจจะแอบจัดโต๊ะทำงานให้เขา แอบเปลี่ยนผ้าปูที่นอน แอบจัดตู้เสื้อผ้า หรือแอบพาเขาไปยังสถานที่ที่เขาไม่เคยคาดคิดว่าจะได้ไป หรือแม้แต่พาเขาไปกินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ ในโอกาสที่ไม่คาดคิด บางทีสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะทำให้เขามีความสุขขึ้นมาได้ ข้อ หก fight better ทะเลาะกันบ้าง แต่ว่าต้องทะเลาะกันให้ดีนะครับ เพื่อเป็นการชูรส หรือพูดง่ายๆว่าการเลือกวิธีการทะเลาะและการโต้เถียงให้เกิดประโยชน์ให้จบลงด้วยความเข้าใจกันมากขึ้นครับ วิธีการก็ง่ายๆ เวลาทะเลาะกันจงอย่าขึ้นเสียง ปรับโทนให้อยู่ในโทนที่กลางๆคำพูดนุ่มนวลแล้วก็เลือกใช้คำสุภาพ ไม่เชือดเฉือนความรู้สึกของอีกฝ่าย ที่สำคัญอย่ามองบนเวลาอีกฝ่ายพูด และอย่าเดินหนีเด็ดขาด และก็พร้อมจะขอโทษ และจบการสนทนาหรือการทะเลาะครั้งนั้น ด้วยคำว่ายังไงก็รัก but I love you anyway แต่ฉันรักคุณนะ แบบนี้ครับ ในท้ายที่สุดแล้วจะเป็นการต่อสู้ที่ดีมากๆ แบบลิ้นกับฟัน และข้อสุดท้ายครับ ข้อนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับ Share loving story ความทรงจำดีๆ มีค่าเสมอครับ เพราะฉะนั้นหาจังหวะเวลาพูดคุยถึงวันเก่าๆ ฉากที่ประทับใจ เดทแรก หรือแม้แต่ถามกันละกันว่า ใครตกหลุมรักใครก่อน เราเจอกันครั้งแรกตอนไหน บางทีนี่อาจจะทำให้สิ่งที่ค้างคาใจข้างในถูกสะสางลงก็เป็นได้นะครับ แน่นอนนะครับว่าความรักมันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว คนแต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกัน วิธีของคนอีกคู่หนึ่งอาจจะใช้กับวิธีของคู่เราไม่ได้ก็เป็นได้ แต่มันก็คุ้มค่าที่จะลองจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนมีความสุขและมีความรักดีๆ สุขสันต์วาเลนไทน์ครับ